สวัสดีครับ วันนี้มีแปลง 200 ตารางวานะฮะมานำเสนอนะฮะ ตัวนี้อยู่ตรงตำบลหนองราชวัฒน์นะฮะ อำเภอหนองหญ้าไซนะครับ 200 ตารางวาผ่อน 4,900 บาท 99 งวดนะครับฟรีดาวน์นะครับจ่ายงวดแรกเข้าใช้ที่ดินได้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรผม 0888924749 นะฮะ ID Line อันเดียวกันนะครับ มีอะไรโทรสอบถามได้ฮะสำหรับคนที่เคยซื้อกับเราแล้วโอนจองได้ฮะหรือจะโอนผ่อนเลยได้นะครับไม่มีปัญหาครับในส่วนของเพจผมก็เพจเสที่ดินสุพรรณผ่อนได้นะฮะ เฟซส่วนตัวธนวัฒน์จันทร์กลิ่นนะครับ แอดเป็นเพื่อนได้นะครับมาส่องมาดูได้อะไรทุกอย่างนะฮะสอบถามได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ครับจะสะดวกมากกว่าเพราะบางทีติดงานโทรมาไม่ค่อยได้รับแต่ก็จะโทรกลับนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม